Mission to the Moon Podcast brought to you by ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง Smiling Depression นะฮะ เพราะว่ายิ้มไม่ได้แปลว่ามีความสุขนะครับ ต้อง warning กันไว้ก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเรามีการพูดถึงเรื่องของโรคซึมเศร้า การฆ่าตัวตายต่างๆนานา เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าสภาพจิตใจยังไม่แข็งแรงนะครับ ขอให้ข้ามไปก่อนนะครับ ช่วงนี้เนี่ย เรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของสุขภาพจิต เพราะว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนเนี่ยมันก็มีเรื่องเครียดจนปวดหัวเต็มไปหมดนะฮะ ไม่ว่าคุณจะ อยู่ใน สถานะไหนก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ เรารู้สึกว่ามันเครียดกว่าปกตินะฮะอาจจะเป็นผลต่อเนื่องจากสถานการณ์โควิด ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจสุขภาพแล้วก็ความสัมพันธ์ด้วยนะฮะ ถ้าเราไปดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องการเงินนะเรื่องคนรอบๆตัวเราเนี่ยนะฮะ ดูไปเนี่ยมันก็มีปัญหาเต็มไปหมดเลยนะฮะหลายเรื่องไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้นะฮะความฝันที่เราเคยมีอยู่บางทีมันก็หายไปนะครับ จะเข้าไปในโซเชียลมีเดียจะดูอะไรที่มันสบายใจขึ้นสักหน่อยนะก็เจอแต่ข่าวสถานการณ์บ้านเมืองแล้วก็โควิด ที่นับวันมีแต่จะแย่ลงไปเรื่อยๆนะฮะ จะไปเจอคนก็ไปไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ หลายคนเนี่ยที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยด้วยทั้งใน Inbox นะฮะแล้วก็เจอกันใน Zoom ในอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะใน Microsoft Teams เนี่ยหลายคนก็บอกเหมือนกันว่าความสุขแต่ละวันมันลดน้อยถอยลงนะฮะสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือความเครียดนะฮะความเครียดนี่มันเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเกิดความรู้สึกไม่ดีเครียดเสียใจหรือว่าเศร้าเนี่ย หลายคนก็อาจจะเลือกระบายผ่านการร้องไห้นะครับหรือว่าแสดงออกมาด้วยการเล่าให้ใครฟังสักคนหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีอีกหลายคนเลยเลือกที่จะยิ้มอะยิ้มด้วยความหวังว่าจะกลบเกลื่อนความรู้สึกจมดิ่งเหล่านี้ ให้มันอยู่เบื้องลึกภายในใจเพียงคนเดียวหลายคนไม่อยากแสดงออกให้คนอื่นรู้สึก เศร้าไปด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงความเศร้าเนี่ยคนทั่วไปอาจจะนึกถึงความหมองหม่น ใบหน้าที่ปราศจากรอยยิ้ม แล้วก็คราบน้ำตานะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ในบางครั้งเนี่ยนะครับ ความเศร้าเนี่ยนะฮะ อาจไม่ได้ถูกแสดงออกให้เห็นโดยตรงแบบนั้นเสมอไป มีหลายคนเลือกที่จะปกปิดความรู้สึกหดหู่เหล่านั้นเอาไว้ ด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่สดใส แต่ภายในมีแต่ความเศร้าอันเต็มเปี่ยมนะครับนักจิตบำบัดเรียกอาการนี้ว่า Smiling Depression คนที่ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้อื่น อาจเป็นคนเดียวกับคนที่นอนเศร้าเมื่ออยู่คนเดียว คนที่เป็น Smiling Depression อาจมีชีวิตที่คนภายนอกมองดูว่าปกติดูดีมีความสุข ทั้งที่ในความจริงแล้วเนี่ยภายในใจของคน เหล่านั้นเนี่ยกลับว่างเปล่านะครับมีแต่ความทุกข์ที่เกาะกุมอยู่ในหัวใจเต็มไปหมดเลย ความคิดข้างในจิตใจไม่ได้มีความรู้สึกกับสิ่งที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เรียกว่าความสุขเลยแม้แต่น้อยนะครับ อาการนี้มักพบเห็นบ่อยๆเมื่อเราได้เห็นข่าวการฆ่าตัวตายหลายครั้ง เรามักได้ยินคนรอบข้างกับผู้เสียชีวิตเนี่ยออกมาพูดกับถึงเคสเหล่านี้ว่า ปกติก็ดูเป็นคนร่าเริงนี่ไม่เคยคิดว่าจะเครียดนะครับเราจะได้ยินกันอยู่ บ่อยเหมือนกันนะฮะ เนื่องจากรายงานของกรมสุขภาพจิตเนี่ยพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะมีคนไทยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสน คนนะครับ และในแต่ละปีเนี่ยมีคนฆ่าตัวตายประมาณ สี่พัน คนถ้ามาดู โควิดนะฮะสองไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยอัตราการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบสอง ดังนั้นเนี่ยมันคงจะต้องถึงเวลาที่จะเรียกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำความเข้าใจกับ เรื่องโรคซึมเศร้ามากยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อให้ทุกคนเข้าใจอาการนะครับทั้งของตัวเองแล้วก็ของผู้อื่นด้วยนะฮะ ไออาการที่ผมพูดถึงตอนแรกเนี่ยนะอาการรอยยิ้มที่เปื้อนคราบน้ำตาเนี่ย มันมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เรารู้สึกว่าเป็นคนที่ยิ้มแย้มที่สุดในกลุ่ม นะฮะ เขาดูปกติมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เศร้าที่สุดเลยก็ได้นะในเพื่อนเรานะฮะ คุณอาจจะเห็นเขาหน้ายิ้มสดใสอยู่บนไทม์ไลน์นะฮะแต่มันไม่แน่เลยว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะกำลังมีความเจ็บปวด เกาะกลุ่มหัวใจอยู่ด้วยเช่นกัน อาการของคนที่เป็น Smiling Depression ก็เหมือนกับอาการของโรคซึมเศร้าที่เราเรียกว่าเป็น major depressive disorder นะฮะ คือรู้สึกไร้ค่าเบื่อหน่ายชีวิตความอยากอาหารและการนอนเปลี่ยนไปไม่มีสมาธิ ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เคยทำ ไปจนถึงคิดทำร้ายตัวเองและฆ่าตัวตายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครสงสัยนะฮะผมอยากให้เข้าไป search ในเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตมี search ใน Google ก็ได้ครับ พิมพ์คำว่ากรมสุขภาพจิตแล้วก็แบบคัดกรองโรคซึมเศร้าเบื้องต้นนะฮะ ถ้าสงสัยลองไปทำดูนะครับ แต่แล้วก็ดีเนี่ยสำหรับอาการ Smiling Depression เนี่ยมันจะต่างไปนิดนึงตรงที่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยมักจะไม่แสดงความรู้สึกเศร้าออกมานะฮะเราก็ใช้รอยยิ้มคอยกลบเกลื่อนนะครับ ซึ่งพอทำไปบ่อยๆเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าตัวเองมีอาการของโรคซึมเศร้าแฝงอยู่ นะครับเพราะว่าการใช้ เนี่ยความรู้สึกอื่นๆมากดทับความรู้สึกของตัวเองอยู่เสมอนะครับจนหลงลืมแล้วก็ ไม่ได้ให้เวลากับความรู้สึกของตัวเองจริงๆนะครับ เหตุผลที่มีสิ่งที่เรียกว่า Smiling Depression เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆก็มีหลากหลายเหตุผลนะครับที่คนเลือกที่จะ สวมหน้ากากปิดบังรอยน้ำตาไว้ข้างในเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากให้เป็นภาระ กับคนอื่นนะฮะไม่อยากให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีนะครับหรือบางทีก็กลัวถูกตัดสินจากคนรอบข้างนะฮะ กลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นหัวหน้าอาจจะเป็นหัวหน้าในที่ทำงานหรือหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะต้องเข้มแข็งตลอดเวลานะครับ หรือว่าบางทีก็ถ้าทำแบบนั้นบางทีก็รู้สึกว่ากลัวจะถูกหาว่าเรียกร้องความสนใจอะไรแบบนี้เป็นต้นสาเหตุก็มีเยอะนะฮะ อีกทั้งเนี่ยอาจจะยังถูกคาดหวังจากภาพลักษณ์ที่ภายนอกดูร่าเริงอยู่ตลอดนะฮะจึงคิดว่าการยิ้มหรือหัวเราะอาจจะทำให้ เรื่องต่างๆเนี่ยมันค่อยๆเลือนความเศร้าในใจไปเองได้นะครับ บางคนเนี่ยมีภาพลักษณ์ของความเป็นคนที่คือ character ของเขาเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะร่าเริงตลอดเวลา เขาก็อาจจะอยากรักษา character นั้นไว้นะครับแล้วก็คิดว่าเออในการทำแบบนี้ก็อาจจะทำให้ความเศร้าค่อยๆหายไปได้แล้วก็ ลืมที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆตัวเองเศร้าอยู่นะฮะคิดว่าการแสดงออกถึงความเศร้าคือความอ่อนแอ หรือบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเศร้าอยู่เพราะว่ามัวแต่กดทับความรู้สึกของตัวเองอยู่ไม่แสดงออกให้คนอื่นเห็นจนชินนะครับจึงมีแต่รอยยิ้มที่แสดงออกมาแทนรอยร้าวที่พบเจอ หากคุณรู้ตัวว่ามีอาการเหล่านี้อยู่แล้วก็ต้องพบจิตแพทย์นะฮะเพื่อคุยทำจิตบำบัดแล้วก็ ต้องอาศัยความร่วมมือจากคนรอบข้างด้วยนะครับให้ทุกคนมันใส่ใจความรู้สึกของรอบข้างมากขึ้น ไม่ตัดสินคนอื่นจากแค่เพียงสิ่งที่เห็นภายนอก แต่ทำความเข้าใจผ่านกระบวนการที่ที่ลึกซึ้งกว่านั้นแล้วก็ คิดว่าคนรอบข้างจริงสำคัญมากนะฮะไม่นำความคิดจากทัศนคติตัวเองมา เปรียบเทียบให้ใครต้องรู้สึกแย่นะครับนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งนึงคือการรักษาจิตใจตัวเองนะฮะ กระบวนการในการฮีลตัวเองในตอนนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องทำอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเราอาจจะหาสิ่งที่เราทำเราสบายใจอยู่กับคนที่เราสบายใจ แล้วก็สำคัญมากนึงก็คือยอมให้เราได้ปลดปล่อยความรู้สึกแล้วก็แสดงอารมณ์บ้างอารมณ์เศร้าโกรธผิดหวังหรือหดหู่พวกนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกหนึ่งของมนุษย์นะฮะ เวลาได้ release มันออกมาบ้างในวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยมันย่อมดีกว่าการกดทับมันไว้นะครับบางทีปล่อยให้เราเศร้าบ้างไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งหรือว่ายิ้มแย้มมีความสุขตลอดเวลาก็ได้นะฮะ และจริงๆเนี่ยผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อเรื่องนี้ว่าเมื่อไหร่คุณพร้อมเนี่ยคุณต้องเล่าให้คนอื่นฟัง นะครับคุณจะเห็นว่ามีคนรอบข้างอีกมากมายที่รอฟังคุณตั้งใจฟังคุณอย่างจริงใจนะรอให้คุณระบายความรู้สึกที่แท้จริงออกมาแล้วก็คนเหล่านั้นเนี่ยที่เป็นคนที่รักของคุณเนี่ยพร้อมสนับสนุนและมอบความรักที่จริงใจให้กับคุณอยู่เสมอเหมือนกันนะครับ และถ้าหากว่าคุณรู้สึกไม่มีใครจริงๆแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยนะครับคุณก็มีตัวคุณที่ที่บางทีเราต้องหันกลับมาโอบกอดตัวเองบ้างเราเคยเล่าเรื่องนี้ยาวๆแล้วใน อี พี ที่ชื่อการโอบกอดตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะฮะหรือจริงๆเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องเข้าใจว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันเป็น ส่วนหนึ่งหรือกระบวนการแล้วกันในการสร้าง the best version of you นะครับเพราะฉะนั้น ไม่เป็นไร ลองปล่อยให้ตัวเองได้มีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้บ้างนะครับไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเอาความเป็นจริงนะเราก็ไม่มีใครมารักเราได้เท่ากับที่เราต้องรักตัวเองนะครับเพราะว่านั่นคือคนที่เราต้องอยู่ไปตลอดต้องบอกว่า มันไม่มีใครที่เข้มแข็งตลอดได้เพราะฉะนั้นการจะแสดงความรู้สึกออกมาบ้างนะครับร้องไห้ให้ใครเห็นบ้างก็ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอนะครับ พยายามมาได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าชีวิตมันไม่ง่ายฮะเพราะฉะนั้นเราทำได้ขนาดนี้ต้องบอกตัวเองเหมือนกันว่าเก่งมากแล้วนะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจ ต้องไปพบแพทย์ต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วเขาก็จะมีวิธีการในการจัดการกับความรู้สึกของเราอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราจะมีคนรับฟัง แล้วก็เป็น มืออาชีพด้วยนะฮะที่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีแล้วถ้าหากว่าต้องมีการรักษาเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจว่าเราได้รับการรักษาอย่างถูกต้องตาม process แล้ว ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง